เรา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 มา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 เลยนะ ฮะ เรามามามากินแล้ว เออ มามามาไง เรา นั่นแหละก็ถึงครับ เราความมั่นใจ
มันจกไม้วางไหนว่า มันจกไม้ว่า
ไม่เลยต้องตั้งเราเที่ยว ไปดีได้
ยกไปยกไปไกลกว่านู้นยัง
ฟังมันเรา
กัน
ไม่ป่าพูดได้เลยเนาะไม่ได้ป่าจอง
อืม
เดี๋ยวเอาไว้นะ
ไม่จบคุณพี่เดี๋ยว
นั่นแหละกูกับนั่นเต่งเต่งเต่งเยอะเยอะ
มาเรามาขุดนอนรังกันนะครับนอนรังตำเนื้อก่อน
กูเลยก่อนเลย แต่คนเนี่ย
อืม
มีพิษหรือนี่แล้ว
ได้ไหมได้ยังไง
นี่ครับ
ไปหน้าเลย
มันไหม
หมดแล้ว
ได้ไหม ร่างรางใช่ไหมไม่ใช่ร่างรัก
ไม่แต่งไม่ได้
มาเนื้อก่อนครับเนื้อตกปลา นอนลังหรือว่าไส้เดือนตะลี่ใช่ไหมเขาเรียก
เจ๊เองเลย
ไส้เดือนตะลี่
ไม่
แต่งคลิปจะไม่ได้เพื่อ
หาเหยื่อแล้วก็เข้าหมายต่อไป
ได้เสียวแล้ว
ได้แล้วครับหนึ่งตัวตัวแรก นี่ไง หนอนรัง
นี่อย่างเลยมันก็ดีกัดมา
ไส้เดือนทะเลดุกดิกดุกดิก
นี่ไหมตัวนี้ตัวเต้านี่
อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตรงนี้ดินเริ่มนิ่มแล้วครับดินเริ่มนิ่มได้ไหมได้ปะ
อย่างนี้ไม่พลาด
ได้ไหมมีไหม
ไม่ไม่มี
ไม่ไม่มีตัว
เห็นว่าตื้อลุงว่าแต่ว่าเป็น
ไม่มีตัว
นัวแบบนี้ไม่อยู่เลย โอ้ยก็ไม่นะ อยากแควกมันก่อนเลย
มัน พอเตือนมันก็ไปใช่ไหม
นี่ได้ไหมนี่ได้
หืม ยังเหรอ
มีตัวไหม อ่านี่ไง โอเค
ไม่ได้ปะนี่ ที่พิดดาวนี่พอได้เนอะ ไม่ได้แต่นี้ พอไม่ได้อยู่
นี่มีตัวครับมีตัว
นี่ตัวเอง
นี่รังนะครับ
เข้าต่างกันนี้
อ่านี่คือรังมันอะไรที่มันได้มาตัวนี้
ตัวนี้ไม่พลาด
ตัวนี้ไม่พลาดครับ
แต่กูไม่พลาด
<laughs> มันมีรังนะครับมันมีรังของมันอยู่มันมีใบไม้ใช่ไหมครับ เป็นใบไม้ รังก็จะประมาณนี้ ก็ลบนะครับได้เงี้ยพอประมาณก็กลับไปเข้าไม้กันต่อ
เอาละไปได้ไปมีไหม
ไปกลับเข้าไม้
เรื่องนี้นี่รังคู่รังคู่
ไหน ได้ไหม
จงรังนี่แหละยังไหมมีเยอะไหม
ทำไมล่ะเองยัง อ๋อมีตัว
โอ้ยมามึงกันกล้าร้อยนะ
ไม่คือผมอยู่เด็ดได้ผมจะกลัว ผมไม่กลัวแดดผมกลัวฝน ออกจากไม้ห้าเยื่อนะครับห้าเยื่อรังได้แล้วก็ไม้แรกไม้แรก ไม้ลูกปลา อ๋ออยากอีกนะครับอยู่ไหมครับอยู่ไหม กล้องกับกล้องเกี่ยว กลางนั้นก็ได้ครับอันนี้ก็ขึ้นครับ สนัด ถนัดไอ้นี่แสดงว่าเสี้ยนปลาเสี้ยนปลาเหล็ก เดี๋ยวไปกั้งไอ้นู่นเลย ไอ้เก๋าครับหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นตะมะ
งูเต่า
ปลาตะมะ อ่าเหยื่อลูกปลานะครับเหยื่อลูกปลาเอาลูกเมา
นักเรียนรอบแล้ววันนี้เลย
ไม่ไลฟ์สดครับโอ้ยได้ข้างไฟข้างปลามาแล้วโชว์มานี่ เหยื่อลูกปลาครับ ไม่รู้แต่ว่าปลาไม่เท่าใดแต่ว่ามันตัวเจ๊งเว้ยอะไรไหม
เปิดแบต
อ่า ตะมะครับในตะมะตัวน้อย
นี่ไปกลางแข็ง
ว้าวสวยงามนั่น ดึงมาเลยไป ดึงมาเลย ว้าว สวยงามนัดเลย ไม่ปลาเลยมันปลาแดงเนี่ยนะแต่ผมว่ามันตระกูลไกลๆจะเอาไป เนี่ยปลาการัง
อยู่ไล่ไล่สัญชาติเหรอ ก็มันตัวมอน ว่าไล่ของเขามา
ไรสัญญาณ ร้อนตุ๊ดๆทะเลทรายซาฮาราเลยนะ อ่าเป็นการถอยลิงถอยลิงอ่ะได้แล้วลูกเมาเล่นเลยเล่นเลย ใจเย็นไม่ต้องเก็บเอาไอ้ปนนั่งเรือปัดออกมาไหล ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวกลางเรือ เกวเกวป้ามานี้ป้ามาไหล เออไม่ต้องเก็บเลยเลย วิ่งเตรียมวิ่งเลยเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ ตอนนี้ครับจะสากลีนซีครับดูก่อนครับสากลีนซี เรือซักซักเรือซักเรือคลอก อ่าซักแล้วซักแล้ว นี่ได้สากอันนี้ไซส์สวยนะกำลังมาจะมาถึงแล้ว อย่าที่อย่าที่ หลักมาข้างวิ่งหลักมาข้างพยายามดึงมาข้างเออ ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้เรื่อยๆครับ อ่าปลาสาก ไม่ต้องแก้เรือไม่ต้องรีบมารีบไม่ต้องรีบตัวเดียวมันบัดเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันก้าวดีอย่างข้างเครือ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาเรื่อยๆเอาจมจมเลยไอ้วิ่งจมไปเลย จมไปเลยจมจมเอาเลยอะไร วิ่งขึ้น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 อ่า อะไรปลาสากครับต้องทุบหัวก่อนครับเอาจัดการนี่ลมเอา ได้ตัวแรกครับตัวแรกครับตัวแรก ถอยริ่งได้ผลครับถอยริ่ง นั่นอีรุ่นเหรอนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขี่บงมาได้ เอาอยู่ ไม่ต้องรีบขึ้นเรือแล้วไม่พื้นแล้ว จริงๆทุบหัวก่อน น่ากลัว ไม่น่ามันบัดนะไอ้รุ่นแหละเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดียว อ่าโอเคเดี๋ยวนะเอานี่ออกก่อน สวยงามครับอ่าได้รูปนี้เอา ดิ อ่า ใส่สวยครับโอเค